กิจกรรมงานใหญ่อีกงานหนึ่งของกองทัพบกค่ะ โดยมีการเปิดค่ายทหารนะคะชวนวิ่งค่ะ ในกิจกรรมการแถลงข่าว Army Run to Army Games สองพันสิบเก้า ค่ะ โดยมีการตั้งเป้าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หกพัน คนค่ะ วันนี้ที่สโมสรค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพลตรีวรพลวรพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ะ เป็นประธานในการแถลงข่าวกิจกรรมเดินวิ่ง Army Run to Army Games สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ค่ะ สนามที่ สี่ โดยร่วมกับภาคเอกชน โดยการแข่งขันเดินวิ่ง Army Run to Army Games สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จะกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยจะกำหนดแข่งขันใน สอง ประเภทค่ะ คือฟันรัน สี่ กิโลเมตร และมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร เพื่อชิงถ้วยชนะเลิศคะแนนรวม สี่ สนามจากผู้บัญชาการทหารบก ชิงถ้วยชนะเลิศสนามที่ สี่ แม่ทัพภาคที่ สี่ นอกจากนี้ก็ยังจะได้รับการสนับสนุนอีกมากมายจากภาคเอกชนที่เข้าร่วม หลังจากสนามที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ ได้มีการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาโดยจัดขึ้นอย่างเช่นสนามที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช มณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก จังหวัดปัตตานี และมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีตามลำดับ ส่วนสนามที่ สี่ ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายค่ะ จัดการแข่งขันโดยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง จังหวัดสงขลา โดยทางผู้บัญชาการทหารบกที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็ฝากเชิญชวนนักวิ่งค่ะ ไปเข้าร่วมกิจการแข่งขันวิ่งในครั้งนี้นะคะ โดยจะมีการตั้งเป้าว่าจะมีผู้สมัครนักวิ่งเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หกพัน คน จึงขอเชิญชวนคนที่รักการออกกำลังกายค่ะ ไปถ่ายรูปไปวิ่งนะคะ ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รวมไปถึงสัมผัสสัมผัสกับบรรยากาศในบริเวณค่ายทหารนะคะ ซึ่งไม่บ่อยเลยค่ะที่เราจะได้มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่นะคะ ที่เป็นสถานที่ปิดอย่างมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะคะ ซึ่งจะมีการกำหนดให้เป็นเส้นทางหลักของการแข่งขันในปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของพลตรีวรพลวรพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ที่พูดถึงกิจกรรมการแข่งขันในปีนี้ค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด กุมภานี้นะครับ ก็จะเป็นสนามสุดท้ายนะครับของ Army Run to Army Game นะครับในในสนามที่ผ่านมาเนี่ย สนามที่หนึ่งสนามที่สองสนามที่สามนะครับผมคิดว่านะครับประชาชนทุกท่านหรือพี่ๆทุกท่านหลายคนนะครับก็ได้ไปร่วมวิ่งมาแล้วนะครับในภาพสนามสุดท้ายนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าที่จัดที่หาดใหญ่นะครับผมบอกว่าไม่น้อยหน้าทุกสนามอื่น โดยเฉพาะสนามสุดท้ายเนี่ย เราเปิดนะครับปอดนะครับของค่ายเสนารงค์นะครับคือสนามกอล์ฟนะครับที่อยู่เก้าหลุมนะครับด้านบนซึ่งหลายคนเนี่ยที่ไม่ใช่นักกอล์ฟเนี่ยนะครับจะได้ขึ้นไปดูน้อยมาก นะครับซึ่งในปีนี้เรามาเปิดเป็นสนาม วิ่งนะครับ Army Run to Army Game เป็นสนามสุดท้ายในการแข่งขันนะครับในงบประมาณเนี่ยที่ได้จากการแข่งขันหรือในการวิ่งนะครับ Army Run to Army Game เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยงบประมาณเนี่ยเราจะไปใช้ในเรื่องงานประชาสัมพันธ์นะครับให้กับประชาชนทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ในภาคใต้หรือจากนะครับส่วนภูมิภาคต่างๆนะครับมาดูแลในเรื่องนะครับในการแข่งขันส่วนหนึ่งนะครับในการแข่งขันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับในเรื่องการดูแลนะครับนักกีฬาหรือสถานที่ในการจัดการแข่งขันนะครับแต่งบประมาณในส่วนของกองทัพบกนะครับผมเรียนว่ามันก็มีส่วนหนึ่งในการจัดแข่งขันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเราได้รับงบพวกนี้มาเพิ่มเติมนะครับเพื่อสร้างนะครับภาพลักษณ์ นะที่ดีของคนในภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดนะครับให้เห็นภาพว่าในการต้อนรับนะครับนักกีฬาที่มาทั้งหมดสี่ภาคเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับเขาจะประทับใจ นะครับเหมือนปีที่แล้วในครั้งที่หกสิบแปดเนี่ยมีเสียงประทับใจนะครับมีเสียงชื่นชมในกองทัพภาคที่สี่และภาคใต้ของเราเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วก็ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะพบกันอีกหกปีข้างหน้านะครับในการแข่งขันนะครับกีฬาทบครั้งที่หกสิบเก้าเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับซึ่งระยะเวลาในช่วงเดือนมีนาเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะเป็นความประทับใจสุดท้ายที่เขาจะติดไปหกเดือนแล้วเขาก็อยากจะกลับมาอีกหกปีข้างหน้านะครับในหกปีข้างหน้าเขาจะกลับมาแน่นอนผมคิดว่าเขาอยากจะเห็นในภาพของเรานะครับก็งบประมาณส่วนนี้นะครับที่ได้รับจากการ วิ่ง Army Run to Army Game ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับเราจะนำรายได้ไปสนับสนุนกีฬากองทัพบกเพื่อสร้างนะครับภาพความยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในกองทัพภาคที่สี่ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะไปสมัครทั้งด้วยตัวเองที่กองกำลังพลขออภัยค่ะที่ หน่วยทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงสองทุ่มหรือจะไปที่ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ก็ได้นะคะหรือว่าที่ศูนย์การค้าแดนหาดใหญ่จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้หรือจะสมัครทางระบบออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ถึง สาม ค่ะ